เปิดบ้านพร้อมอยู่คัดสรรคุ้มค่ามืออาชีพกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาดูบ้านมือสองในทำเลยอดนิยมอย่างราชพฤกษ์ตัวบ้านอยู่ในโครงการที่เป็นแบรนด์ดังด้วยค่ะคาซ่า เพรสโต้ ราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะ แล้วก็ยังเป็นทรัพย์สินที่อยู่ในความดูแลของ SCB Home Solution ครบครันคุ้มค่าทุกทำเลจากธนาคารไทยพาณิชย์อีกด้วย เพราะฉะนั้นมีเงื่อนไขพิเศษเตรียมไว้ให้คุณอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้มาทำความรู้จักกับทำเลที่ตั้งก่อนค่ะคาซ่า เพรสโต้ ราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะนะคะ อยู่บนถนนราชพฤกษ์นี่เองค่ะ แล้วก็เป็นราชพฤกษ์ในช่วงที่อยู่ระหว่างถนนรัตนาธิเบศร์แล้วก็ถนนชัยพฤกษ์ตัวโครงการเนี่ยจะอยู่ในซอยห่างจากถนนราชพฤกษ์สักประมาณ แปดร้อย เมตรเท่านั้นเอง การเดินทางสะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ เพราะอนาคตอันใกล้ก็มีรถไฟฟ้าสายสีม่วง บางซื่อบางใหญ่เปิดให้บริการอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เอง และอย่างที่ทราบกันค่ะว่าในโซนราชพฤกษ์ตรงนี้ แวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนทุกอย่าง ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆแถวนี้ก็คือเซ็นทรัลเวสเกต ตลาดสดบางบัวทองก็มี หรือไม่อยากไปไกลมากนัก คอมมูนิตี้มอลล์ใกล้ๆบ้านก็คือเพียวเพลส โรงเรียนสำหรับบุตรหลานเป็นโรงเรียนมาตรฐานชั้นนำค่ะ สารศาสตร์ราชพฤกษ์ก็มี เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีก็อยู่ไม่ไกล รวมทั้งถ้าเจ็บป่วยไม่สบาย โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานที่อยู่ใกล้บ้านคุณก็คือเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์นั่นเอง ตอนนี้ได้เวลาดูบ้านแล้วค่ะ ไปเลย คาซ่า เพรสโต้ ราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะนะคะ เป็นโครงการของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ Quality House เพราะฉะนั้นเรื่องพื้นที่ส่วนกลางของเจ้านี้เนี่ยเขาจัดเอาไว้ให้อย่างเต็มที่ค่ะ มีทั้งคลับเฮาส์ มีทั้งสระว่ายน้ำ fitness room แล้วก็พื้นที่สวนสาธารณะ ส่วนบ้านมือสองที่เราจะได้ดูในวันนี้มีจุดเด่นหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ จุดแรกบ้านหลังนี้เป็นบ้านแปลงหัวมุม เพราะฉะนั้นได้ความเป็นส่วนตัว อย่างที่สองที่ตั้งของบ้านหลังนี้อยู่ตรงข้ามกับคลับเฮาส์ของโครงการเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้บริการได้อย่างสะดวกสบาย ข้อที่สาม ที่ดินของบ้านหลังนี้ใหญ่เลยค่ะ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวา และฟังก์ชันใช้สอยภายในบ้านหลังนี้นะคะ เอาหลักๆก่อน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คันที่โรงรถ แต่รายละเอียดอื่นๆ ภายในบ้านเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เข้าไปดูกันค่ะ สภาพบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าสวยเลยค่ะ แล้วก็ประตูหน้าต่างทุกบานนะคะ เป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ทั้งหมดเลย ทำให้บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยปลอดโปร่งมากๆ แล้วก็พื้นที่แรกที่เราเข้ามาตรงนี้แน่นอนค่ะ ต้องเป็นโซนรับแขกหรือว่า living ของครอบครัวนั่นเอง ต่อเนื่องกันด้านนี้ แน่นอนค่ะ โต๊ะอาหารของครอบครัว แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าหน้าต่างของด้านนี้ก็เป็นบานใหญ่กว่าปกติด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถจัดสวนที่ข้างบ้านของเรา ทานอาหารไปชมสวนไป ต่อเนื่องมาตรงนี้สามารถทำเป็น pantry ชุดครัวได้เลยนะคะ เพราะว่าห้องครัวของที่นี่เป็นไงคะ เป็นครัวปิดที่เตรียมเอาไว้ให้แบบนี้เลย มีประตู ถ้าจะ cooking ก็ปิดซะ กลิ่นและควันก็ไม่เข้าไปรบกวนพื้นที่พักอาศัยด้านใน นี่ค่ะ ตรงนี้ built-in ชุดครัวขึ้นมาเลยนะคะ มีระบบประปาสุขาภิบาลเตรียมไว้ให้ ประตูบานนี้เปิดออกมาที่ลานซักล้าง โอ้โห อืม บันไดคอนกรีตเสริมเหล็ก แข็งแรงมากๆ แล้วก็ตรงนี้ชานพักดูค่ะ เป็นสี่เหลี่ยม มีช่องเปิดรับแสงแบบใหญ่มากๆ ข้างบนนี้ สาม ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำค่ะ Master Bedroom ด้านนี้เข้ามาค่ะ เป็น Master Bedroom ที่ให้พื้นที่แบบสะใจมากๆ แล้วก็จุดที่ชอบก็คือด้านนี้ค่ะ ดูผนังด้านนี้ กระจกเขียวตัดแสง ห้องนี้ปลอดโปร่งมากๆ แล้วส่วนด้านนี้ built-in เข้าไปค่ะ ชั้นวางทีวี เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือใหญ่มากๆค่ะ ทำ walk-in closet ได้เลย built-in ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ด้านนี้ห้องน้ำส่วนตัว นี่ค่ะ ห้องน้ำส่วนตัวใน Master Bedroom และจะบอกว่าห้องน้ำทุกห้องของบ้านหลังนี้นะคะ ครบทุกฟังก์ชัน ส่วนแห้ง ส่วนเปียกสำหรับอาบน้ำ แยกชัดเจน บ้านมือสองหลังนี้ดูแล้วต้องบอกว่าคุ้มค่าน่าสนใจค่ะ บ้านหลังใหญ่อยู่ในทำเลที่ดี และที่สำคัญเป็นทรัพย์สินที่อยู่ในความดูแลของธนาคารไทยพาณิชย์ด้วย เพราะฉะนั้นจะมีบริการสินเชื่อในเงื่อนไขพิเศษเตรียมเอาไว้ให้คุณ รวมทั้งแคมเปญอยู่แล้วรวย ได้ทั้งสิทธิพิเศษในการดูฮวงจุ้ยบ้านกับหมอช้าง ทศพรศรีตุลา ได้ทั้งสิทธิ์รับสร้อยคอทองคำพร้อมเทพเจ้าโชคลาภไฉสิงเอียะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าจะต่อรองราคาบ้านหลังนี้ได้เลยค่ะที่ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 หก แปด เจ็ด สอง รวมทั้งสามารถเข้าไปดูรายการบ้านมือสองอื่นๆของธนาคารได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท buyatsiam ดอท คอม แต่ ถ้าอยากจะดูในรูปแบบของวิดีโอภาพสวยงามคมชัดแบบนี้ก็ต้องเปิดบ้านพร้อมอยู่คัดสรรคุ้มค่ามืออาชีพ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ที วี โฮม ไบเออร์ ดูได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืม Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ